คุณผู้ชมคะสถานการณ์ตึงเครียดในสหรัฐที่ได้เห็นคนออกมาประท้วงกัน 9 วันติดกันแล้วนะคะจากการเสียชีวิตของจอร์จ ฟลอยด์ผู้ชายผิวสีที่เสียชีวิตในระหว่างการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวและวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 4 คนก็ถูกตั้งข้อหาขณะที่การประท้วงดูเหมือนในบางสถานที่ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปบ้าง แล้วการออกมาประท้วงการแสดงสัญลักษณ์ต่างๆโดยเฉพาะการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ประท้วงมีความหมายอย่างไรช่วงนี้คุณชลันทรโยธาสมุทรเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะคุณชลันทรคะภาพที่เราเห็นบางพื้นที่ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและคนที่ประท้วงเนี่ยก็คือการคุกเข่าข้างเดียว ความหมายเนี่ยคืออะไรคะ
ภาพการประท้วงที่ไม่ได้เกิดเฉพาะในสหรัฐนะคะแต่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่มีการประท้วงแล้วก็ใช้สัญลักษณ์เดียวกันคือการคุกเข่าลงไปนั่งเข่าเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพการประท้วงเมื่อวานนี้ที่กรุงลอนดอนที่สหราชอาณาจักรหรือว่าเป็นการประท้วงที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ในสหรัฐเองเนี่ยเราก็จะเห็นภาพตำรวจหลายรัฐไม่ว่าจะเป็นในลอสแอนเจลิสหรือว่ากรุงวอชิงตันรวมไปถึงกองกำลังรักษาดินแดนในมินนิอาโปลิสนะคะ ระหว่างที่คุมกำลังอยู่จะได้ยินเสียงผู้ประท้วงตะโกนว่า take a knee take a knee แล้วก็ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ก็คุกเข่าแล้วก็ได้รับเสียงปรบมือชื่นชมนะคะ หลายคนอาจจะนึกว่าการคุกเข่าเนี่ยเป็นการขอโทษต่อผู้ประท้วงแต่ว่าจริงๆเนี่ยตัวคุกเข่าหรือที่ต่างชาติเขาเรียกว่า take a knee มันมีความหมายที่หลายๆคนนำมาใช้เพื่อแสดงสัญลักษณ์ในการ ยุติการต่อต้านหรือการเหยียดสีผิวต่างๆการเรียกร้องความเท่าเทียมรวมถึงในครั้งนี้ก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจอร์จฟลอยด์นะคะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปใครเป็นคนแรกที่นำสัญลักษณ์นี้มาใช้นะคะคือคนนี้ค่ะคุณณัฐา โคลินเคเปอร์นิกเป็นอดีต quarterback ของทีมชาติทีมซานฟรานซิสโก 49er เขาเริ่มแสดงสัญลักษณ์โดยการคุกเข่าหนึ่งข้างระหว่างช่วงที่ เปิดเพลงชาตินะคะของการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล ที่สหรัฐไม่ได้มีกฎหมาย ต่อต้านหรือว่าการใช้การ ไม่ยืนในเพลงชาติแต่ว่ามีบทที่บอกว่าควรจะทำยังไงก็คือยืนตรงแล้วก็ใช้มือขวาทาบไปบนหัวใจเพื่อแสดงความเคารพเมื่อได้ยินเพลงชาติของสหรัฐ แต่ว่าโคลินเคเปอร์นิกเนี่ยค่ะก็ตัดสินใจที่จะ ไม่ยืนตรงแต่ว่าคุกเข่าลงข้างหนึ่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงจุดยืนของเขาในการต่อต้านการเหยียดสีผิว แล้วก็เรียกร้องความเท่าเทียมรวมถึงการต่อต้านการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเรื่องของจุดยืนทางการเมืองและการต้องการให้ยุติการเหยียดสีผิวด้วยนะคะแล้วพอนำมาใช้ในการประท้วงที่เกี่ยวข้องกับคุณจอร์จฟลอยด์มีเสียงตอบรับออกมาอย่างไรบ้างคะคุณชลันทร
ก็ในสถานการณ์การประท้วงของจอร์จฟลอยด์เนี่ยมีผู้ประท้วง แสดงท่าทีเยอะแต่ว่าย้อนกลับไปในช่วงที่นำมาใช้แรกๆนะคะมีท่าทีตอบรับทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวก คนที่เห็นด้วยก็จะมองว่าเป็นการแสดงออกสิทธิตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมองว่าเป็นการไม่เคารพธงชาติไม่เคารพเพลงชาติสหรัฐ รวมไปถึงมองว่าเป็นการดูถูกดูหมิ่นทหารอเมริกันแล้วก็ไม่รักชาติก็อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกกล่าวหาที่รุนแรงนะคะ ทำให้โคลินเคเปอร์นิกท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีใครต่อสัญญาจ้างเขาค่ะแล้วก็สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อ ท่าทีของไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีสหรัฐ เขาตัดสินใจนะคะเดินออกระหว่างการแข่งขันขณะที่มีผู้เล่นคุกเข่าลงเมื่อการเล่นเพลงชาติเกิดขึ้น แล้วก็อีกคนค่ะคุณณัฐาที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้นคือ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่แถลงต่อฐานเสียงณช่วงเวลานั้นนะคะถึงท่าทีของเขาต่อนักกีฬา NFL ที่คุกเข่าค่ะ
We're proud of our country. We respect our flag. Wouldn't you love to see one of these NFL owners, when somebody disrespects our flag, to say, get that off the field right now, out, he's fired. He's fired. Wouldn't you love it?
เป็นท่าทีที่แข็งกร้าวอย่างมากนะคะสำหรับผู้นำสหรัฐคือสัญลักษณ์ธงชาติเนี่ยเป็นที่รับรู้ว่ามีความหมายเป็นชาติ แล้วฐานเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นที่รับรู้ว่าเป็นกลุ่มขวาจัดกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะคะก็คงจะเดาไม่ยากว่าท่าทีของประธานาธิบดีสหรัฐก็จะต้องออกมาแข็งกร้าวเพื่อรักษาฐานเสียงของตัวเองด้วยแล้วก็แสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับการแสดงสัญลักษณ์ในรูปแบบนี้ซึ่งเห็นอกเห็นใจโดยเฉพาะกลุ่มคนผิวสีนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีพิธีกรดังตั้งคำถามนะคะว่าจะเกิดผลกระทบหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นถ้าประธานาธิบดีสหรัฐ หันมาร่วมกับผู้ประท้วงแล้วก็คุกเข่า เขามองว่าอาจจะช่วยพลิกสถานการณ์ที่รุนแรงขนาดนี้ได้ค่ะ
แต่ว่าไม่น่าจะมีเสียงตอบรับจากท่านผู้นำสหรัฐใช่ไหมคะ
คิดว่า น่าจะยากนะคะ อีกด้านคือการประท้วงคุณณัฐา เดินหน้ามา9วันแล้วค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า16คนเราจะเห็นภาพการใช้ความรุนแรงทั้งตำรวจใช้ความรุนแรงกับผู้ประท้วง ผู้ประท้วงเองใช้ความรุนแรงกับตำรวจรวมถึงการคุกคามผู้สื่อข่าว ดิฉันได้พูดคุยกับนักสิทธิมนุษยชนถึงประเด็นนี้นะคะแล้วก็ แสดงความเป็นห่วงว่านี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลที่สุดของ สหรัฐอเมริกาที่ ไม่ได้หลายคนไม่ได้เห็นภาพนี้นะคะ องค์กร Human Rights Watch ตัวแทนองค์กร Human Rights Watch เนี่ยได้พูดคุยแล้วก็ ให้ข้อมูลว่าจากที่หน่วยงานทำงานในหลายประเทศเนี่ย สหรัฐเองมีปัญหามากที่สุดคือเรื่องที่เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงต่อประชาชนแล้วก็ในหลายๆคดีไม่สามารถมีการฟ้องร้องแต่ว่าไม่สามารถดำเนินคดีได้จนถึงที่สุดเพราะว่ามีการเมืองแล้วก็ฝ่ายบริหารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ที่ปรึกษา Human Rights Watch เองเนี่ยก็ได้สะท้อนประเด็นดังกล่าวกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆต่อการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ต่อประชาชนค่ะ
เทียบกับประเทศไทยเนี่ย คนไทยเนี่ย ก็จำนวนไม่น้อยก็เป็นเหยื่อของอาชญากรรมโดยรัฐของความรุนแรงโดยเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นบริบทของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็เลยเถิดไปก็เรื่องของการซ้อมทรมานผู้ต้องหาซึ่งอันนี้เราได้ยินกันบ่อย หรือการวิสามัญฆาตกรรมในเครื่องหมายคำพูดก็คือการใช้ การสังหารนอกกระบวนการยุติธรรมนะครับก็คือยิงตายกันไปเนี่ยมันก็ไม่มีการไต่สวนอย่างตรงไปตรงไปตรงมาเท่าไหร่ หรือการความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ความรุนแรงทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงหรือสีอื่นใดก็ตามเนี่ย เอาผิดไม่ค่อยได้เจ้าหน้าที่ก็ยังลอยนวลอยู่ผู้กำหนดนโยบายก็ยังลอยนวลอยู่แต่ถ้าเป็นสังคมที่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างน้อยในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันยังมีกลไกที่สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีแต่จะฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วเนี่ยเอาผิดได้จนถึงที่สุดหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับ
ปมที่จะจัดการกับการประท้วงในครั้งนี้ก็คงจะยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะคลี่คลายไปอย่างไรนะคะไม่ว่าจะมองจากมุมสิทธิมนุษยชนหรือว่ามุมทางการเมืองและถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงกับคุณชลันทรวันนี้อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาพูดแบบเผ็ดร้อนทีเดียวนะคะ
ค่ะ
พูดตรงไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะบอกว่า ตั้งแต่รับราชการในช่วงชีวิตของเขาเลยเนี่ยไม่เคยเห็นผู้นำสหรัฐคนไหนมีพฤติกรรมแบบนี้ที่แสดงออกว่า เป็นคนแรกในชีวิตนะคะว่า เป็นคนแรกที่ไม่ได้แสดงออกกับการพยายามเชื่อมทั้งประเทศเข้าด้วยกันแต่ แม้แต่จะพยายามยังไม่ยอมพยายามนะคะและกลับดูเหมือนจะพยายามสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นเป็นเสียงที่ออกมาชัดๆตรงๆจากเจมส์แมททิสอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาตอบโต้แบบเจ็บแสบเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าก็เหมาะแล้วล่ะที่ไล่เขาออกไปก่อนหน้านี้นะคะเมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมา อีกด้านหนึ่งค่ะวันนี้ได้เห็นประธานาธิบดีโอบามาออกมาสื่อสารโดยเฉพาะต่อกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มคนผิวสีเพื่อที่จะให้เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับการประท้วงในกรณีคุณจอร์จฟลอยด์ค่ะ
Just remember, this country was founded on protest. It is called the American Revolution. And every step of progress in this country, every expansion of freedom, every expression of our deepest ideals has been won through efforts that made the status quo uncomfortable. And we should all be thankful for folks who are willing in a peaceful, disciplined way to be out there making a difference.
ประธานาธิบดีโอบามาไม่ได้เอ่ยถึงคุณโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงนะคะ แต่ก็พอจะจับใจความได้ว่าทางผู้นำท่านปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้แสดงท่าทีที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณคุณชลันทรมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ